อย่างที่บอกไปแต่เบรกที่แล้วนะ เราจะเอานะฮะภาพของดาราหล่อสวยนะครับ ที่เรียนเก่งระดับเทพมาฝากกันนะครับ มาดูกันดีกว่าว่ามีใครกันบ้างนะครับ
ครับผมจากเว็บสนุก .com นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีต้องเอามานำเสนอนะครับนี่เลยยาวินดา
ยาครับ
ก็ มีเล่นหนังบ้าล่าสุดก็มีคือสีแดงตอนนู้นเลยใช่ไหมฮะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยหลังจากอัลบั้มเนี่ยก็หายไปเลยนะ
ตั้งแต่ครั้งที่เราจากกัน
อะไรแบบนั้น ใช่นะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยไม่ได้หายไปไหนคือไปร่ำเรียนต่อนะครับซึ่งตอนนี้นี่ก็จบปริญญาโทนะฮะ Graduate School of Design นะฮะมหาวิทยาลัย Harvard เลย
โอ้
Harvard
ฮาร์วาร์ดหวังเนี่ยเหรอครับผม
ไม่ ไม่ใช่นะฮะไม่ Harvard ธรรมดา Harvard ธรรมดา
อ๋อ ฮาร์วาร์ดนี่ที่แบบที่อังกฤษใช่ไหม
ที่อังกฤษเลยนะแล้วก็ก่อนหน้านี้ปริญญาตรีเนี่ยสาขาวิชาสถาปัตยกรรมนะฮะจากมหาวิทยาลัยนะครับคอนแนนนะครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย
นะ
ไม่ธรรมดา
เขาเป็นสถาปนิกนะฮะคุณยารินดาเนี่ยเขาสอนอยู่ที่จุฬาด้วยนะเป็นอาจารย์ปัจจุบันนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะสถาปัตย์ของจุฬาด้วย
ครับ อ๋อนี่
นะครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่แปม
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊ ตาทำไมเห็นตอนแรกหลับอยู่พอตื่นแล้วก็เลย
เป็นไร
เป็นอย่างนี้ครับ
นี่อะไรโอ้ตาโปนมาคนลืมมาปักเลยครับ บอกว่าตาโปนมาเชียววันนี้
ทำอะไรมาเนี่ยทำอะไรมา
หลายอย่าง
หลายอย่า
ไหนดูซิมีใครอีก
นะต่อดี
งคนต่อไปนั่งมานั่งมา
กว่านะครับใครเรียนเก่งบ้างต่อไปนะครับนี่ดรต้านะครับนาวินเยาวพลกุลนะครับนี่ก็จบดรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาไล่เลยแล้วกันว่าเขาจบปริญญาตรีอย่างไหนบ้างนะครับ
ครับ อืม
เกษตร
ใช่ จากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เหรียญทองนะฮะนอกจากนั้นก็ไปได้ทุนนะฮะอนัทมหิดลศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา
คุณอนันต์คุณอนันต์
อตุลนันท์นะครับผม และจบปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยเนี่ยแคลิฟอร์เนียเดวิสอีกด้วยนะครับ
แคลิฟอร์เนียหลังจากนั้นจะ
อะไรที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียฟิตเนส
ใช่พอเรียนจบปุ๊บฟิตเนสก็ปิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ตัวนี้ น้ำรั่ว
ข้างนอกฝนตกหนักมาก
อ๋อเหรอ
ตอนแรกจะกลับบ้าน
แล้ว
กลับไม่ได้
ฝนตกหนักนะครับอ่ะต่อดีกว่ามาดูดีกว่านะฮะต่อไปคนที่เรียนเก่งคนเนี่ยโอนัทศักดาธร
นัทศักดาธรเหรอ
นะคนไทยคนแรกนะครับที่เล่น Facebook นะครับเขาสำเร็จการศึกษานะครับใช่ระดับปริญญาตรีนะครับ
หล่อจริงป่ะ
ร้อยก็รู้ได้ไงทำไมเขาเป็นคนแรกเล่น
ที่คณะ
Facebook อ่ะ
ใช่เขาเคยมีข่าวนะครับว่าเป็นคนไทยคนแรกที่เล่น Facebook นะเพราะว่าคือ
เหรอ
อ๋อเขาเป็นเพื่อนกับเขาเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับเขาเป็นเพื่อนกับมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
Facebook มา ใช่นะครับ
เอาจริงๆ
จริงๆเขาเป็นรุ่นเดียว
จริงเหรอ
ที่ฮาร์วาร์ดไง
มาซะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาจบนะครับปริญญาตรีที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเช่นเดียวกันฮะ
ไม่
ครับ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ได้ฮาร์วาร์ดธรรมดาด้วย
ฮาร์วาร์ด
ฮาร์วาร์ดหวัง
เล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้วเล่นไปแล้วดูดิ
เล่นไปแล้ว
เป็นฮาร์วาร์ดสเติร์นฮาร์วาร์ดอะไรได้ไหม
ฮาร์วาร์ดสเติร์น
ไม่ใช่
รอนฮาร์วาร์ด
อ่ะต่อดีกว่าอีกคนเรียนเก่งมากนะครับนี่หมอกล้องสรวิทย์นะ
โอ้ยตายเนี่ยเห็นรูปนี่ถึงอ่ะเขาไปรูปไลค์หน้าจอ
นี่นะ นี่เขาจบนะครับแพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับจากมหาวิทยาลัยนะครับแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้านะครับ
อืม
คะแนนเฉลี่ยสะสมนี่ 3.51 นะฮะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองเช่นเดียวกัน
โอ้ ที่ก่อน
อันดับหนึ่งเหรียญทองอันดับสองมงกุฎเพชร
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะเฮ้ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มัธยมปลายนี่ที่เตรียมอุดมเนี่ยได้เกรดเฉลี่ย 3.9 เลยนะ
เก่งมากเก่งมากนะครับหมอกล้องนะครับหล่อแล้ว
เออโหไม่ธรรมดานะ
แม่ชอบอ่ะ
ก็ ชอบหมอกล้อง
เออ
แม่ฉันชอบ
อ๋อ
แม่เคยไม่ได้ชอบแบบแม่ไม่ได้ชอบหมอกล้องเลย
ไม่ชอบใครง่ายๆเหรอ
ไม่ชอบแบบแม่ไม่ได้ชอบหมอกล้องนะแสดงแบบชอบดาราอะไรเงี้ย
เออ
แม่แบบอยากให้คนนี้เป็นลูกเขย
โอ้ดี
อันนี้แม่บอกเอง
บอกว่าอยากให้เขาเป็นลูกเขยแล้วเคยถามเขาบ้างไหม
อะไรนะ
ว่าหมอกล้องว่าอยากจะเป็นลูกเขยกับคุณแม่หรือเปล่า
ของอย่างนี้ไม่
ก็ใช้ตุ้ยท้องเอาให้สลบนะอย่างนี้
นะครับก็หมอกล้องนะครับ
ต่อ
ต่อดีกว่า
ไป
พี่เปเปอร์เหรอ
ใช่ ดร.รัฐศาสตร์กรสูตรนะครับคุณเปปเปอร์ UHT นะฮะ
ด็อกเตอร์แล้วเหมือนกันนะฮะ
จบปริญญาตรีนะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับหลังจากนั้นนะฮะจบปริญญาโท
อ๋อเหรอ
ใช
นะครับ
่
ที่มหาวิทยาลัยเดอพอลนะครับเมืองชิคาโก
ครับ
นะครับรัฐอิลลินอยส์นะครับ
รัฐอิลลินอยส์เหรอเป็นรัฐที่โศกเศร้าที่สุดเลยนะ
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
ก็นอน
รัฐอิลลินอยส์นอยนอยนอย
น้อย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 โอ้
นอน
ไม่ใช่น้อยน้อย
หรอเขาจบรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เหรอ
ใช่
โอ้ยเขามีเพลงแต่งให้ด้วยนะ
อะไรครับ
รอยังไงอ่ะ
จะเรียนรัฐศาสตร์ต้องเรียนที่ธรรมศาสตร์
โอ้โห
แกงส้มมาได้ทุกเพลงนะเธอ
แปลงได้หมดเลยนะนอกจากนั้นปริญญาเอกที่จบด็อกเตอร์เนี่ยก็จบมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองนะฮะคณะศึกษาศาสตร์ครับ
เก่งมากเก่ง
ก็ท่าทางนี้ต้องไปเป็นอาจารย์เหมือนกัน
นะตอนนี้เขาเป็นเจ้าของเว็บสนุกไหมล่ะก็เป็นบริหารเว็บสนุกอยู่ นะครับแล้วก็ เป็นอาจารย์
เขาไม่ได้จบจากหัวหินเหรอ
ไม่นั้นรูปถ่ายกับป้ายเฉยๆต้องไปเที่ยว
ไม่ได้ออกกับมหาลัยเหรอ
ไม่ใช่นะไม่ใช่
เพราะอะไรเว้ยนะครับคนต่อไปดีกว่านะคุณเดบบี้บาซูนะฮะ
ครับ
เดบราซีนะฮะเวชาชีวะนะครับคนนี้ก็จบปริญญาตรีนะครับคณะนิเทศศาสตร์นะฮะจากมหา
ครับ
University of Southern California นะฮะที่
อ๋อเหรอ
ครับผม
สหรัฐอเมริกา
เกรดนี่ 3.97 นะได้รับเกียรตินิยมสูงสุดเลยครับโอ้โห
จบด้วยเกรด 3.97 แต่ว่าที่มหาวิทยาลัยSouthern California เนี่ยเกรดเขาจะมีเต็มคือ 9
ก็โอ้งั้นก็ไม่น่ามาคุยนี่เดบบี้ ไม่ใช่เต็มสี่สิ นะฮะ
นะฮะแล้วก็
ปริญญาโทด้วย
ครับ
Business Management นะครับจากสถาบันเดียวกันด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเช่นเดียวกัน
โหเรียนเก่งมาก
ไม่ธรรมดานะ
ที่สถาบันเดียวกันในประเทศอะไรวะ
ก็เนี่ย
มาอยู่เกาหลีเนี่ย มหาวิทยาลัยเดียวกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ชื่อมหาลัยคือเขาจบจากมหาลัยที่เดียวก่อนหน้านี้
อันนี้จบมหาวิทยาลัยที่เดียวกันนะถ้าปริญญาตรีเดี๋ยวนี้คนนี้นี่แต่ก่อนนี่ผมเป็นผู้หญิงในอุดมคติผมเลยนะ
ในดวงใจ
อริสลา
แล้วทำไมไม่จีบเขาล่ะ
โอ้ย คนคนละรุ่นเลยครับ
อ๋อคนละรุ่นเธออายุมากกว่านะครับดร.อริสรากำธรเจริญนะครับนี่ก็จบปริญญาตรีนะครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับจากคณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
นะ ครับผม ถูกต้องนะฮะแล้วก็ปริญญาโทและปริญญาเอกเนี่ยจากดุษฎีบัณฑิตนะฮะจากคณะวารสารศาสตร์เช่นเดียวกันแล้วก็สื่อสารมวลชนด้วยนะฮะสาขาสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เช่นเดียวกัน
อืม
เห็นครีเอทีฟแล้วบอกว่าหลังๆนี่ก็เป็นพิธีกรนะครับในงานแต่งงาน
ใช่ นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ไปทำเขาเรียก
อ๋อ ข่าวเช้าวันใหม่ คุณหมพี่หมวยไง
ใช่ไง
ข่าวเช้าวันใหม่ ตี 1ช่อง 3
เช้าวันใหม่เช้าจริงๆ
เอาจริง
เช้าจริงอย่างเช้ามาก
จริงๆไงสดด้วย
ๆใช่สดจากสดเลยดูทุกวันเลย
ใช่
ว่า
แต่ว่าจะดูไม่ค่อยรู้เรื่อง
ทำไมอ่ะ
เมาแล้ว ตี 1 แล้วจะเดินกลับมา
ทำงานเลิกดึก
หัวขาดด้วยหัวขาด
ก็ไม่ไปหลับไปนอนนะ
มาเปิดดูข่าวพี่หมวยนะ
ระวังแตกนะ
จริงๆก็มีตั้งหลายคนนะที่เรียนเก่งๆอ๋อ
ใครเช่นใคร เธอเกียรตินิยมปะ
ยิ้มอย่างนี้เนี่ยไหนพูดซิของตัวเอง
เธอปริญญาอะไรปริญญาตรี
ปริญญาตรีอักษรศาสตร์จุฬาเกียรตินิยมอันดับ2มงกุฎเพชร
เกียรตินิยม นี่
อ๋อก็ไม่ธรรมดาจริงๆเนี่ยตอนแรกก็จะมีโอกาสเรียนโทต่อแต่ว่าหน้าที่การงานนี่มันรุมเร้ามาก
เรียนไม่จบอ่ะเพราะอะไรเรียนไม่จบ ค่าเทอมเดือนต้อง60,000อ่ะ
หรอจุฬาแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ปริญญาแบบ
ปริญญาโทนะ
ปริญญาโทมันแพงนะฮะ
ใช่ที่เลิกเรียนเนี่ยไม่ได้ว่าแบบเอ้ยเรียนไม่ไหวอะไรเงินหมด
แล้วไอ เพราะว่ามันมีคนเข้ามาขอนู่นขอนี่ตลอดเวลาเลย
อ๋อ มีคนมาแบบ
ก็เลยต้องแบบ
แต่ทางการศึกษาต้องยอมให้กับเรื่องทางกฎหมาย อะไรนะเราต้องชำระหนี้ตาม
ชำระนี่
สำหรับนี่
กฎหมายก่อน
มีคนไปสร้างนี่ไว้เยอะนะครับ
ก็ต้องยอมต้องยอม
เดี๋ยวมีอีกนะครับช่วงอ๋อก่อนอื่นขอบคุณ จากเว็บสนุกด้วยนะครับผม
ถูกต้องเอานี่ก็ต้องขอสรุปหน่อยว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีมากบางทีเนี่ยบางคนไม่ต้องถึงกับสวยหล่อมากนะแต่มีการศึกษาที่ดีนะมันก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีขึ้นมาเลย
ใช่
คืออะไรเรื่องของการวางตัวความฉลาดเนี่ยมันก็เป็นความสวยหล่ออีกแบบนะ
คืออย่างนี้หลายๆคนเนี่ยแบบว่า มาทำงานในวงการบันเทิงแล้วก็จะแบบจะชอบอ้างว่าแบบ
ทำงานเยอะ
ไม่มีเวลา
งานหนักเยอะมากแล้วแบบเรื่องเรียนแบบยังไม่ยังแบบเดี๋ยวไว้ก่อนเลยจริงๆก็จะเห็นว่าแบบเนาะหลายๆคนนอกจากเรียนได้แล้วเขาก็ยังเรียนดีด้วย
ไม่ถึงไหน
แล้วก็มีงานเยอะเหมือนกันนะ
ไง ใช่เขาก็ไม่ได้ว่างานนะเนี่ยอย่างแบบ ยาย่าเนี่ยก็เรียนอยู่อักษรนะ
อยู่จุฬาเหมือนกัน
จุฬา
อยู่จุฬาแล้วงานเขาน้อยที่ไหนถูกป่ะ
ใช
เอ่
ณเดชน์ก็เรียนอยู่ม.
อ มอรังสิตใช่
รังสิต แล้วเขาก็ไปเรียนตลอดแล้วณเดชน์เขาบอกเขาก็ไม่หยุดเรียนนะคืองานเนี่ยไว้ที่หลังเลยขอเรียนอันดับ
ใช่ มันอยู่ที่ว่าเราจะให้ความสำคัญแค่ไหนนะ
ใช่
ใช
ครับอย่าคิดว่ามันจะยากแล้วโอ้ไม่อยากแล้วอะไรอย่างนี้เราก็ต้องแบบนะ
่ ใช่อ่ะ ถูกว่าบางคนก็บอกไงว่าแบบไม่มีใครแก่เกินเรียน เพราะงั้นก็ไปเดี๋ยวไปเรียนกันตอนแก่ๆก็ได้
ไม่คือให้เรียนเลยให้เรียนเลยตั้งแต่ตอนนี้
เรียนเลยจะดีกว่า
แต่ถึงอายุจะเยอะแล้วก็ยังเรียนได้อยู่
ก็เรียนได้แต่ส่วนใหญ่ไม่
แต่แบบจริงๆไม่ใช่แค่นี้นะคิดดูนะแบบไม่ใช่แค่คนไทยนะอย่างอ่ะแบบดาราฮอลลีวูดอย่างเงี้ยอย่างนาตาลีพอร์ตแมนอย่างเงี้ย นางจบที่เยลนะ
มหาวิทยาลัยเยล
ซึ่งเป็น
เออ
สถาบันนี้นี่ตะโกนกันทั้งมหาลัยเลยนะ
ไอวี
อ๋อไม่ใช่เยลของดาริ
ไม่ใช่ มาเขาเรียนมหาวิทยาลัยเยลมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสูตรเคมีในการทำผลิตภัณฑ์ใส่ผม
อ๋อนึกว่าเจลเฮ้ย เฮ้ยนี่มันเจล
เรียนมหาวิทยาลัยเยลมหาวิทยาลัยแว็กแล้วก็มหาวิทยาลัยสเปรย์
จะเห็นว่านาตาลีพลมันลุกตลอด
มันสามารถทำ
แต่เวทลุกตลอด
เรื่องแบบนี้มาทำเป็นมหาลัยกันเลยเหรอ ไม่แต่ว่าจริงๆนะเรื่องเรียนเนี่ยสำคัญ
เออ
นะก็
นะก็อยากให้ความสำคัญกันด้วยนะผมก็พยายาม
ไม่แล้ว
อย่างพี่หลุยเนี่ยอ่ะอย่างพี่หลุยเนี่ยดิฉันชื่นชมมากพี่หลุยจบคณะอะไรนะคณะอะไรนะ
ครับ บริหารธุรกิจครับ
บริหารธุรกิจจากรามมหาวิทยาลัยรามคำแหง คือตอนนั้นเราทำงานแล้วถูกไหม
จบเอาดูจะถามสิจบแล้วเหรอ
ไม่ผมยังไม่จบไงอยากนี่เรารุ่นน้องนะ
อ๋อเหรอ
เปลวเทียนให้แสงเรามาแหมกให้ทาง
เออตอนนั้นจะทำงานแล้วด้วยใช่ไหมตอนเออ
คือก่อน ทำงานแล้วจริงๆอยากให้ต้องพูดเลยเพราะว่าอายหลายอย่าง มันเริ่มเรียนมาแล้วก็ตอนแรกก็ไม่จบก่อน
ครับ
เกเรตั้งแต่ เรียนลงปุ๊บไม่จบปุ๊บกลับมาก็ยังจนสุดท้ายเนี่ยเฮ้ยไม่ได้แล้วเพราะอะไรรู้ไหมพอไปเรียนเขาบอกไม่แก่เกินเรียนก็จริงแต่ส่วนใหญ่คนแก่ที่ไปเริ่มเรียนอ่ะทุกคนก็จะพูดหมดว่าถ้าเขาย้อนกลับเวลาไปได้เนี่ยเขาจะเริ่มเรียนและตั้งใจใน
ไม่ได้แล้ว
เออ
ตอนนั้น
เพราะว่าหัวสมองของเรานะเวลาอายุมากๆหรือว่าห่างหายจากการเรียนเอาอย่างว่าง่ายๆเลยผมว่าการเขียนเนี่ยการเขียนถ้าคนเรามันเขียนทุกวันเนี่ยนะมันจะเขียนคล่องนะแต่อย่างเราอ่ะพอไม่ได้ไปเขียนแล้ววันนึงต้องไปทำข้อสอบอ่ะพอที่รามเนี่ยก็เอาไปสอบอย่างเดียวทุกวันนี้พอเขียนมือมันแบบติดขัดแล้วมันจะเขียนอะไรไม่เป็นประโยคมั่วซั่ว
ครับ ทำให้รู้สึกว่าภาษาไทยมีตัวเขียนได้เลย
เออ
จริงๆนะ
ยึกยือยึกยือเลย
นั่นแหละ นี่ไงเพราะว่าตอนเรียนรามไม่มีใครมาบังคับให้ไปเรียนไงนี่แต่แบบว่าจบมาได้นี่เห็นไหม
ใช่ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเฮ้ยเรารู้ตัวเราตั้งใจเลยเราทำได้ก็ทำได้
ต้องฟิตนะเดี๋ยวขอคำแนะนำด้วยเพราะผมก็อยากจะจบเหมือนกัน
ครับครับ
นะตอนนี้3 ปีนะปี3 ปีเนี่ยคือไปเป็นเฟชชี่มาทุกมหาลัยแต่ว่าหลังจากนั้นผมก็ตั้งใจเรียนตอนนี้เรียนอยู่ปี3 แล้ว
ความรู้แน่นเลยนะจบโอ้ยเลยนะ
ไม่อย่าให้แฉตัวเองเลยนะตอนก่อนที่จะไปรามเนี่ยตอนแรก high school ก่อนแล้วก็เรียนนู่นนะมาปีนึงแล้วนะแล้วก็กลับมาอยู่นี่แล้วก็ไปเข้าเอแบคด้วยนะ
ครับ เท่ครับ
พอเข้าเอแบคเสร็จปุ๊บไม่เรียนครับ นี่ไปอยู่หอหรือก็เตะบอลเพื่อนหรืออะไรอ่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นไงล่ะคนที่ทุกข์ใจสุดคือคุณพ่อคุณแม่
เออ
นะครับ ใช่ไหม
ใช่นะคะก็เราเรียนเรามีความรู้เราก็จะได้มีความมั่นคง
ถูกต้อง